สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะทำเครื่องแกงคั่วนะ แกงคั่วกระดูกหมูกับมะเขือพวงจ้ะ ในนี้ก็มีข่าตะไคร้พริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชายกะปินะจ๊ะปนอยู่ในนี้แล้วจ้ะนี่นะ เยอะมาก ก็ทำแบบเร่งด่วนเลยนะ ทีนี้สมใจก็จะ ปั่นเครื่องแกงจ้ะ ลืมไป ถ้าเราต้องการความเผ็ดร้อนเราก็ใส่พริกไทยนิดนึงจ้ะ พริกไทยดำนะ ก็ประมาณนี้แหละสมใจ ทุกอย่างลืมกันได้จ้ะ ใส่อีก ก็ประมาณห้าสิบเม็ดแหละ ปั่นต่อจ้ะ ในนี้สมใจก็เอาหัวกะทิปั่นนะ เพราะมันจะได้ง่าย เดี๋ยวสมใจก็เปิดเตาแก๊สก่อน มันจะได้ไวขึ้น เราก็จะต้องตั้งพักเอาไว้ก่อนนะ ให้กระทะร้อนจ้ะ ก็ปั่นอีกครั้งนึงนะ ก็ใช้ได้แล้ว ก็ผัดนะ ผัดให้เขาหอมจ้ะ เดี๋ยวสมใจจะกระโดดไปเก็บพริกมาโรยหน้าสักนิดนึงนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่า ยังจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่ ถ้าเราเอาหัวกะทิมาผัดนะ หรือว่าเอามาปั่นเนี่ย เวลาเอามาใส่กระทะเราก็ไม่ต้องตักในกระมันในหม้อแล้ว เพราะเราต้องการผัดให้ เครื่องแกงของเราหอมเท่านั้นเอง ไม่ต้องการให้แตกมันอะไรมากมาย อันนี้ก็เป็นขี้โครงอ่อนหมูนะ ที่สมใจเอาไปทำให้รู้สึกว่าจะนิ่มหน่อยนึงแล้วแหละ ใส่เลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเหนียวไปก็กินไม่ออกนะ ก็ง่ายๆเนาะ จากนั้นก็เอากะทิตั้งไฟ เทใส่ลงไปในหม้อจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเลย น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสนิดนึงนะเพราะสมใจชอบ ความหอมความนัว รอเดือดนะ ก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลย ถ้าเดือดก็คือเราชิมรสก็จบแล้วจ้ะ มะเขือพวงเราจะใช้แบบทุบเอานะ จะไม่ใส่ทั้งลูก ถ้าเราทุบแล้วน้ำมันจะเข้าไปในนี้อย่างดีเลยนะ มันจะอร่อยจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะ ชิมรสจ้ะ ก็น่าจะพอนะ ไม่ต้องให้เค็มมากไป ใส่ใบโหระพาจ้ะ พริกลูกโดด สำหรับคนที่ชอบเผ็ดเนาะ แก๊สเลยจ้ะ สักครู่ดูในถ้วยนะจ๊ะ แกงคั่วขี้โครงหมู กับมะเขือพวง เสร็จแล้วจ้ะ แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ มาจ้ามาจ้ากินแกงคั่วกัน